ปีก็ใหม่สภาพก็เป๊ะ ดีๆ อย่างนี้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ Toyota Ventury ปี สองพันสิบแปด สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตัวมัมตัวแม่นะคะ เอา Ventury สวยๆ ปี สองพันสิบแปด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้ากับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนให้คุณสำหรับลูกค้าพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้เลยนะคะ คันนี้ได้ตัวท็อปค่ะนะคะ สภาพป้ายแดงกริบๆเลยคุณลูกค้าขานะ สภาพป้ายแดงกริบๆเลยนะคะใครได้ไปรับรองไม่มีผิดหวังนะคะ ตัวท็อปก็คือตัวสุด ตัวท็อปก็คือไม่มีใครท็อปกว่านี้แล้วคำว่าท็อปก็ไม่มีแบบว่าเกินนี้แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ คันนี้นะประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะคะ ใครได้ไปครอบครองนั่งได้ทั้งครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่ง ถูกต้องตามกฎหมาย ภาษี หนึ่งพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าไปครอบครองเถอะค่ะ เพราะหายากรถแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะปีใหม่ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ข้อที่สองนะคะ ตัวท็อปค่ะ ข้อที่สามนะคะ ราคาพิเศษค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และข้อสุดท้ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะ มีเยอะกว่านี้แต่ให้ข้อสุดท้ายไปก่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนเลยค่ะ จุเต็มๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไปกี่คนก็ขึ้นหมดนะคะ ได้ทั้งครอบครัวค่ะ แต่ถ้าครอบครัวมีน้อยคนนะคะ จะบรรจุของสัมภาระ คุณเก็บเบาะแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเก็บของไม่ต้องกลัวหลุดค่ะ safety นะคะ เพราะว่าตัวแขวนรับน้ำหนักได้หลายกิโลทีเดียวค่ะ Ventury ต้องเปิดได้ทั้งสองข้างนะคะ ตัวท็อปก็ต้องได้เบาะนวดคู่นะคะ ตัวท็อปได้เบาะนวดคู่เสร็จทีวีนะคะ นี่เลยจุดชาร์จแบตจุดชาร์จไฟนะคะ มีให้คุณเรียบร้อยนะคะ ตัวท็อปต้องได้แน่ๆคือ push start นะคะ แล้วก็ประตูสไลด์สองฝั่งนะคะ หรือว่าแล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วย โอ้คุณลูกค้าค่ะ เอาไปเถอะค่ะ ใหม่ขนาดนี้ เป๊ะขนาดนี้ไม่มีใครได้แล้วยกเว้นที่คุณจองกับพี่ขวัญเท่านั้น ไฟลูกแก้วแจ๋วมาก เจ๋งมากค่ะ ภาษีหมดปี หกเจ็ด ลูกค้าท่านไหนนะคะ ยังพลาดโอกาสคันเดิมหรือคันก่อนที่ไม่ได้ไปนะคะ พี่ขวัญแนะนำคันนี้เลยนะคะ จากใจจริงเลยนะคะ อยากให้เก็บไว้นะคะ อยากให้เอาไปใช้ อยากให้แบบคุณลูกค้าได้นั่งรถสบายๆที่ไม่ต้องอึดอัดนะคะ แล้วก็ไม่มีชนค่ะ ไม่หลอนค่ะเวลานั่ง ต้องพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด คุณไม่ต้องตรวจรถ เพราะพี่ขวัญตรวจรถให้คุณ สามร้อยยี่สิบสี่ จุดให้ถึง สอง บริษัทค่ะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ